กินนมใหม่ หัวเราะดิ1 2 3กินนมคะน้าหน่อยเร็ว กินนมคะน้าหน่อยเร็ว กินหน่อยกินหน่อยนะ กินหน่อยดีนะ กินหน่อยนะกินหน่อยนะกินหน่อยนะโอ้ยโอ้ยกินหน่อยดีนะ กินหน่อยได้ไหม กินหน่อยได้ไหมลูก กินหน่อยได้ไหม
ไม่กินหน่อย
ไม่กินหน่อยกินหน่อยดี กินหน่อยดีกินหน่อยดี กินหน่อยดีกินหน่อยดีอ้าย กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยเร็วๆกินหน่อย กินหน่อยกินหน่อยไปไหนหลบไปไหน กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยคะน้ากินหน่อย กินนมหน่อย ไปไหน
ไปไหนลูก
ไปไหนไปไหน นี่นะ กินหน่อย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  พอละพอละ
ไป